สวัสดีครับวันนี้น้องโป๊กับหมามีเดี๋ยวน้องโป๊พาไปเที่ยวนะครับ
เดี๋ยวน้องว่าพาไปเจอนะ
ครับ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้องโป๊เจอช้างสองตัว น้องโป๊ไปดูเสือ เสือโอ้ tiger สวยมากเลยครับ สิงโต โอ้ตัวใหญ่มาก ไปดูแมมมอสกันโป๊บ ส่วนตัวนี้จะเป็นเสือนะครับ มีลูกเสือด้วย โอ้ ตอนนี้น้องโป๊บมาเจอหมาป่าไฮยีน่าแล้วครับ เหมือนจริงมากนะครับ ไฮยีน่า เขาจะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลยนะครับไฮยีน่า
มาดูกันนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์ดีนะคะชื่อว่าฉลามบาโลมา
โอเคไปกันเลย ตอนนี้น้องโป๊มาเจอม้าลายก่อนนะครับ
ได้แล้ว
ว้าว
ตอนนี้
ม้าลาย
ว่าไปแล้วนะไหนว่าจะพาไปดูสัตว์ดีนะคะ
ครับ
ชื่อว่าบาโลมาหางทะเล
โอ้อิมพาลา อิมพาลา อิมพาลาสวยมาก
มีอนาคอนด้าด้วย
อุ้ย มีงูด้วย ไหนพบตกใจเหรอ
ใช่ ตกใจแขนงู
ตกใจทำยังไง
อันนี้
โอ้ นี่เป็นงูตัวใหญ่มากครับ
มันเป็นสัตว์มีพิษอันตรายมากเลย
สวยมากเลยครับ นี่คือปลาวาฬเพชฌฆาตนะครับน้องโป๊พามาดู ไปช่วยมามีเร็ว มามีโดนกัดช่วยมามีเร็ว
พอแล้วพอแล้วเขาไม่ให้เข้าไปเข้ามาเร็ว
โอ้ น้องโป๊ ไปดูแมวน้ำกันดีกว่าครับเอามาดูแมวน้ำกัน
ตัวอะไรเดินกัน
แมวน้ำ ตอนนี้คิงคองกำลังเดินเข้ามามามีอุ้มโป๊บหน่อย อุ้มเอาโป๊บหน่อย โป๊บกลัว คิงคอง ของปลอมลูกอุ้ย กอริลลาของปลอม
ไหนน้องโป๊บจับไหม จับดูไหม เขาน่ารักมาก
น้องโป๊บ
เขาน่ารักมากเลยเห็นไหม
น่ารักมากไม่เห็นน่ากลัวเลยลูกเห็นไหม
เห็นไหม
เขาน่ารักมาก
น้องโป๊บให้รางวัลเขาหน่อยลูก
โอ้ เป็นน้องโป๊บถ่ายรูปกับเขาหน่อยลูก โอ้ย สวยจังเลย โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นปลาวาฬหลังค่อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลาฉลามนะครับ น้องโป๊บโดนฉลามกินไปแล้วครับ น้องโป๊บโดนฉลามกินไปแล้วครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเพนกวินนะครับ สวยมาก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โป๊ปไม่เอา
ซื้อตั๋วที่ไหน
ซื้อตั๋ว
เท่าไหร่อ่ะ เอาไหมให้โป๊บขี่ไหม
เท่าไหร่นะ
50 บาท
นานไหม
3 นาที
เท่าไหร่นะ
3 นาที
ก็ได้ปะไปซื้อบัตรปะ
ฮะ ไม่รู้ ให้เขาขี่ไปเถอะ เนาะ
น่าจะประมาณนี้แหละพี่ว่า
ประมาณ ไปเลยเลี้ยวด้วยนะ มันไปเร็วมากเลย <laughs> โอเคครับน้องโป๊จะขี่โชว์แล้วครับ ไปเลย โอ้โหขี่เก่งมากครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหขี่เก่งมากครับ โอ้ เบรกได้ไหม ลองเบรกได้ไหมเบรกได้ไหมโอเค มาเจอไดโนเสาร์นะครับ เจอไดโนเสาร์เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ครับ ครับ นี่นะครับ ที่โรบินสันนะครับ